สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผม มาพบกับบ่าวขุนหนุ่มโรงงานลูกอีสานพลัดถิ่นอีกเช่นเคยนะครับ
ซูชิ
เว้ยซูชิ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวขุนจะพาไปกินซูชินะผมเพราะว่าน้องเวนิส
ซื้อของ
ว่าซื้อของด้วย จะไปกินซูชินะพี่น้องเพราะว่าน้องเวนิสเพิ่นอยากกินนะครับ เดี๋ยวไปมั่งว่าร้านเขาจะหรูหราแล้วก็ ซูชิน่ากินขนาดไหนนะผม ไปกันเลยครับ สวัสดีก่อนเวนิสสวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปกินซูชิกันนะคะ วันนี้
ทำดีๆลูกทำดีๆค่ะ
บ๊ายบายเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านค่ะ
ทำดีๆ
โอ้ย ตอนนี้บ่าวขุนก็มาถึงร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเขาไปมั่งนะพี่น้องว่าอาหารเขามีหลากหลายขนาดใดนะครับผม วันนี้เวนิสจะมากินอะไรลูก
บอกป๊าป๊า ซูชิ
ซูชิกะ
เอามากินซูชิเหรอลูก
เวนี่ชอบอะไรคะ
วิลลี่ชอบอูด้งกะ
อ๋ออูด้งเหรอลูก อูด้งเป็นแบบไหนคะอ๋อกับกุ้งเหรอลูก
กับกุ้ง
อูด้งผัดกุ้ง
เดี๋ยวบ่าวขุนจะพาไปมั่งว่าอาหารเขาจะหลากหลายแล้วก็น่ากินขนาดไหนนะพี่น้อง เดี๋ยวตามบ่าวขุนไปเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านที่บ่าวขุนมากินนะครับผม san suchi นะครับซึ่งเปิด ได้ก็บ่เกิน 4-5 เดือนนะพี่น้อง เดี๋ยวขอไปมั่งว่า อาหารมันจะมีมากมายหลากหลายขนาดใดนะครับ แม่บ้านกับน้องวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะครับ ร้านเพิ่นก็อยู่ติดถนนนะพี่น้อง ก็บ่เป็นร้านใหญ่ปานใดแต่ว่าก็ มีถึง3ชั้นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับ ทางร้านเพิ่นอนุญาตให้ถ่ายได้นะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นเมนูนะครับ เมนูอาหาร
มันมีสัญญาณเหรอลูก
เฮาก็สิเลือกกินตามใจชอบนะครับบ่ว่าท่านจะกิน อาหารทอดปิ้งย่างนะพี่น้องหรือว่าซูชินะผม เฮาก็จะมาเลือกเมนูแล้วกดติ้ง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 นี่ก็ ประมาณ ก็กินบ่อั้นนะครับพี่น้อง กินบ่อั้นแล้วก็ สมมุติเราสั่งแล้วเราสิมีเวลาอีก15นาทีจั่งสิสั่งได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวบ่าวขุนใหญ่แม่บ้านเพิ่นสั่งก่อนนะผม เดี๋ยวแม่บ้านเพิ่นสิสั่งอาหารที่เพิ่นมักนะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวขุนก็สิเป็นคนที่สองที่สั่ง เครื่องดื่มแล้วก็ อาหารที่บ่าวขุนมักนะพี่น้อง ก็สิเป็นประมาณพวกปลาดิบนะบ่าวขุนมักแล้วก็อย่างอื่นก็ แม่บ้านมันก็สิกินเองนะครับผมบ่ว่าสิเป็นข้าวหรือว่า ซูชิแบบหลากหลายชนิดนะครับผม บรรยากาศในร้านพี่น้องตกแต่งสวยงามนะครับ ข้างบนก็จะมีไฟนะครับผม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ กินซูชิก็ต้องไวน์ขาวนะพี่น้องไวน์ขาวนะครับ แก้วละ3 ยูโรนะผม
Ma che cos'è quello blu, mamma?
อาหารชุดแรกเรามาแล้วนะครับนี่ก็เป็นเนื้อปลาแซลมอนนะครับผม
ซาซิมิ
ซึ่งเดี๋ยวนี้ป้าถ่ายก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ทำนะ เวเนตก็หิวนะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวขุนขอถ่ายแป๊บหนึ่งนะครับ
นั่นน่ะแม่
น้องเวเนตก็จะกินปลานะครับผม เป็นครั้งแรกที่ กินปลาดิบนะพี่น้อง
อันนี้เดียวลูก
กินเหมือนพี่เต้เต้เลยลูก
ใส่ซานซาด้วย ใส่ซานซาด้วย
Qui.
มาจิ้ม
เอาชิมให้ท่านผู้ชมเลยดิวันนี้กินได้ไหมลูก โอ้โห แบบนี้ไอ้ลูก ข้อไหม อร่อยไหมคะ กรุบกรุบไหมคะ โอ้
Nidiao.
อร่อยนิดเดียว
อร่อยนิดเดียวพอนะ ดูหน้าตาแปลกๆนะ เอากินเอ็กกินเอ็กลูกกินเอ็กค่ะ นี่ก็เป็นวาซาบินะครับ แล้วก็ มีขิงพร้อมนะพี่น้อง อะไรนะ
บัวโน่เลยลูก
อ๋อ
อ๋อบัวโน่
ไม่ได้ เพิ่งรู้รสว่าอร่อย เพิ่งรู้ว่าอร่อยนะลูก
Pensavo
โบนะลูก
บัวโน่มีเปียเช่ดิ
Mi piace.
อันนี้อาหารเพิ่งอาจจะมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้บ่าวขุนสั่งไป10กว่าอย่างนะครับพี่น้อง อาหารเพิ่นก็จะเริ่มมาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นปลาแซลมอนนะครับ สั่งมา2จานนะครับผม
อร่อยเหรอลูก
อร่อยไหมคะ โอ้น้องวินิตอร่อยมากยกนิ้วให้เลยนะครับ ตอนนี้อาหารก็เริ่มเต็มโต๊ะนะพี่น้อง ส่วนมากก็จะมีปลานะครับ ปลาดิบครับผม นี่น้องวินิตชอบอะไรคะวุ้ด้งเหรอลูก
อุด้งผัดใส่อะไรลูก
อ๋อ
อุด้งใส่กุ้งค่ะ
อุด้งใส่กุ้งค่ะ
อุด้งใส่กุ้งนะคะ เต็มโต๊ะเลยนะครับ เผ็ดจี๊ดจ๊าดนะครับ
ใช่ค่ะมาก
เผ็ดจี๊ดจ๊าดเลย เลยแถมผักให้ อันนี้เป็นสลัดแซลมอนนะครับ เดี๋ยวแม่บ้านเพิ่นมักนะพี่น้อง วันนี้คำใหญ่ๆหน่อยนะ คำใหญ่ๆโชว์ท่านผู้ชมโอ้ยหน่อย ทำไมคะ โอ้โหกุ๊บกุ๊บเลยลูก วันนี้ เอาโชว์ท่านผู้ชมหน่อยแล้วไหนกินเส้นหน่อยลูก โอ้โหดูจุดๆเลย น้ำตาแตก คำใหญ่ๆครับโอ้โห เวลาถ่ายกินมารยาทมากเวลาไม่ถ่ายเนี่ยโอ้โหหน่อย โอ้ย นี่ก็เป็นความสุขของคนไทยไกลบ้านนะพี่น้องโดนๆจะได้มากินเขานอกบ้านนะครับผม ส่วนมากก็อยู่บนเขานะครับ ตัดไม้เฮ็ดสวนทำผักนะครับผมโอ้ทำผักนะ เก็บผักขายนะครับ วันนี้ก็พาน้องเวนิสมากินซูชินะครับ ว่าอยากกินเพิ่นว่าวันนี้ก็เลยตามใจเพิ่นหน่อยนะครับ ซดโกโก้เลย
Basta maionese.
พาสต้า เอาซดน้ำซุปให้ป๊าป๊า
เอาซดโกโก้ให้ป้าดูหน่อยเลย
ซดยังไงนะน้ำซุป
เอาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยซดไงโกโก้ไง
อันนี้เป็นน้ำซุป ทำยัง
เอาน้ำซุปเหรอ
น้ำซุปค่ะ
เอาซดนี่ซดแบบไหนใช้ช้อนนะลูก
ใช้ช้อนตักมันจะหล่นมันจะหล่นไม่ต้องขยับไปไกล
เอาช้อนนะคะ เอาช้อนซดโกโก้เลยแล้วเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยแล้ว
เป่าก่อนนะ
โชว์โกโก้เลยนะคะ โอ้ยว่อง น้องกูยุ้ย ติดฟันล้อซดโกโก้ เสียงดังฟังชัด ว่าติดฟันล้อ มาหมอนี่เอาเสียงดังอย่างนี้เลยเนี่ยอร่อยมากค่ะ ยกนิ้วไหมคะยกนิ้วไหมลูก นี่ก็เป็นรอบสองนะพี่น้องที่บ่าวขุนสั่งมากับมีแต่ปลาล้วนๆนะครับ ปลาแซลมอนนะครับ ก็จะมี 2-3 เมนูนะครับผม นี่ก็จะมี เมนูหนึ่งนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง อร่อยไหมครับ ตอนนี้บ่าวคุณก็กินเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็น ทั้งข้าวกาแฟนะพี่น้องกาแฟนี่ก็จะมีหลากหลายนะครับผม ก็จะมีกาแฟออร์โซนะครับกาแฟ อิงเลส เดกะกาแฟนาโต กาแฟโกเรโตกาแฟผสมเหล้านะพี่น้อง แล้วก็กาแฟมาเกียโตทานด้วยกาแฟใส่นมนะผม เดี๋ยวบ่าวคุณจะสั่งกาแฟโกเรโตใส่เหล้านะพี่น้อง นี่ก็เป็นกาแฟใส่เหล้านะพี่น้องซึ่งทางคนอิตาลีเขาสิมักกันนะผม ถ้วยนี่ก็ประมาณ2 ยูโรนะครับ แต่ก็เป็นเงินไทยก็ประมาณ70กว่าบาทนะพี่น้อง นี่ครับผม เราจะมีน้ำตาลให้นะครับนี่ครับ น้ำตาลนี่ก็จะเลือกได้ตามใจชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลธรรมชาติหรือว่าน้ำตาลแบบ เทียมๆนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการกินมื้อนี้ครับพี่น้อง ร้านอาหาร San Sushi นี่อาหารเขาสะอาดอร่อยนะครับมีหลากหลายนะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากสิมาก็เดี๋ยวบ่าวคุณจะลงที่อยู่ไว้ข้างล่างคลิปนะครับผม โอเคครับเจอกันคลิปหน้านะพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ เอาไว้ในสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่จ๋าก็กินนะแม่จ๋าสวัสดีค่ะ แม่จ๋ามันกินอยู่นะพี่น้อง ตอนนี้ก็กินเสร็จเรียบร้อยนะครับกำลังจะกลับบ้านครับพี่น้อง เดี๋ยวจ่ายตังค์แป๊บนึงครับ Posso fare video? Grazie mille. นี่ก็เป็น อันนี้ให้หน่อยครับ เอาบัตรน้ำเงินมาบัตรน้ำเงิน